สวัสดีครับพบกับพี่ตุ๋ยในช่วง
สวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพบกับช่วงของปล่อยของครับ กับพี่ตุ๋ยเหมือนเดิมครับวันนี้เป็น EP พิเศษนะบางท่านที่บอกที่เคยชมมาวันจันทร์พุธศุกร์เนี่ยก็คือที่เคยติดตามมาแต่วันนี้จะเป็น EP พิเศษนะครับ EP พิเศษที่ผมกำลังกล่าวถึงนี้นะครับท่านที่กำลังชมในส่วนของรายการนี้เราเป็นการ ไลฟ์สดอยู่นะครับที่ศูนย์การค้าฟอร์จูนทาวน์ชั้น 2นะครับท่านที่ กำลังชมอยู่นี้สามารถพูดคุยกับเราได้ซึ่งการพูดคุยในวันนี้เราจะพูดถึง NFT นะครับซึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ยใน2ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเรามีพูดถึง NFT กัน มาแล้วจนกระทั่งเราได้มีกิจกรรม NFT ขึ้นมาเพื่อนะครับให้ผู้ชมนะครับเข้ามาร่วมในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับซึ่งในส่วนของกิจกรรมนี้จะใช้ชื่องานคำว่างาน NFT นะครับ at Crypto at Fortune Town นะครับซึ่งจะมีวันที่2ถึงวันที่15ธันวาคมนะครับซึ่งในงานจะเป็นในเรื่องของเรื่องราวของ NFT จากหลากหลายมุมมองนะครับ ของคนที่เข้ามาชมหรือว่าคนที่บอกว่ายังไม่รู้เรื่องของ NFT เลยระบบเป็นยังไงหรือท่านที่บางท่านก็รู้แล้วนะเป็น NFT เป็นยังไงหรือจะเป็นเรื่องของศิลปิน นะครับหรืออยากตัวเองอยากเป็นศิลปินใน NFT บ้างนะครับมุมมองต่างๆเนี่ยวันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับกับทางแขกรับเชิญนะครับนอกจากมีแขกรับเชิญในวันนี้แล้วจะมีศิลปินในวันนี้มาอีกหนึ่งท่านด้วยซึ่งมาการันตีว่าในวันที่วันจัดงานเนี่ยจะได้มาพูดคุยในงานนะครับหรือจะโชว์ผลงานกันในงานนี้ด้วยนะครับครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาวันนี้เราขอมาคุยกับแขกรับเชิญของเราพร้อมกับศิลปินรับเชิญของเราด้วยนะครับมาทางนี้ได้เลยนะครับ ครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
สัวัสดี
บ
สวัสดี
ครับ
เดี๋ยวขอแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
ครับชวลิตเอกอัครวงศ์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องเป็นNFT Manager ครับ
ครับผมมาท่านที่สองครับ
ครับผมโน้ตนะครับเป็นเจ้าของแกลเลอรี่ Palette Artspace ที่อยู่ติด BTS ทองหล่อครับ
ครับผม
ก็ดูแลเรื่อง NFT ก็เป็น NFT Manager เหมือนกันครับ
ครับผมแล้วท่านที่สามศิลปินรับ็เชิญ
ก สวัสดีครับผมชื่อ Goh-M นะครับก็เป็นจิตรกรนะครับเป็นศิลปินนักออกแบบเขียนรูปเนี่ยครับ
อืม นะครับมี ครับอย่างที่ผมบอกว่าช่วงนี้ในส่วนของ NFT เนี่ยตอนนี้กำลังเข้าเรียกกำลังเข้าสู่ ความสังคมในประเทศไทยของเราค่อนข้างเยอะเหลือเกินวันนี้อยากให้พี่หนึ่งมาอธิบายเรื่องของ NFT ว่าภายในของเราเนี่ยรูปแบบของรายละเอียดของงานมีอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับ
อ๋อครับ ก็ในงานเนี่ยครับก็ด้วยการที่ว่าก็มาพูดกับNFT ในรายการนี้2-3รอบแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ก็เลยครับทำให้แบบว่าได้คุยก็ขอบคุณทาง Fortune ที่ว่า ให้ความสนใจเรื่องนี้
ใช่ครับ
ทำให้ทางผมเองก็เลยได้จัดกิจกรรมตรงนี้ด้วยครับ
ใช่ครับ
ก็ตอนนี้ทางผมเนี่ยได้เชิญ ไม่ว่าจะเป็น Exchange หรือว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ชื่อ DexArt อย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วเพื่อจะให้สำหรับคนที่ เริ่มต้น ตั้งแต่เรื่องการสร้างกระเป๋าเงิน Crypto เพื่อจะเก็บทรัพย์สินดิจิตอลตรงนี้ครับ
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเหรียญหรือจะเป็น NFT เนี่ยต้องทำยังไง
ครับ
ก็ตอนก็ได้ความรู้จากทางสแตมโปว่าเดี๋ยวจะเข้ามาสอนแล้วก็มีการสั่งเวลาคุณจะต้องการซื้อเหรียญจากเงินบาทให้แปลเป็นเหรียญเพื่อจะเก็บซื้อทรัพย์สินดิจิตอลตรงนี้นะต้องทำยังไง
ครับ อ๋อครับ
ส่วนนะถ้าเกิดในส่วนของที่เป็นศิลปิน
ครับ
หรือว่ามีลูกหลานที่เขาอยากจะลอง มิ้นงานขึ้น NFT ดูอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็เราสามารถก็ทางนี้ก็จะมีNetArt ที่เป็นแพลตฟอร์มที่มาช่วย support ตรงนี้ให้
อ๋อครับผม
เขาก็จะสอนให้ว่าตอนนี้เราต้องทำยังไงเพื่อจะเอาผลงานที่เป็นรูปภาพหรือจะเป็นรูปถ่าย
อืม
เอาขึ้นเพื่อจะเป็น NFT เพื่อจะขายอย่างเงี้ยครับ
อ๋อถ้าพูดถึงภาพโดยรวมเนี่ยสำหรับท่านที่เมื่อกี้ทางคุณหนึ่งได้พูดไปครับถ้าว่าท่านที่บอกว่ามาในงานเนี่ยไม่รู้เรื่องของ NFT เลยจะได้รับรู้ตั้งแต่เบื้องต้นจุดเริ่มต้นของ NFT NFT นี้เกิดภาพโดยรวมนั่นคือเป็นเรื่องของศิลปินที่มีผลงานในด้านศิลปะต่างๆนะครับหลายๆด้านนะครับมาเขาเรียกว่ามาเป็นสร้างรายได้ในส่วนของระบบ
ใช่ครับ
NFT
ใช่ครับ
หรือจะเป็นท่านที่แบบว่ามีฝีมืออยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นวาดภาพมีอะไรมีวาดภาพมี ร้องศิลปะต่างๆนะครับมาพูดคุยในงานได้นะครับว่า
ถูกต้องครับ
ฝีมือของท่านหรืออะไรต่างๆมาพูดคุยกันดูว่าสามารถลงในส่วนของ NFT ได้ไหม
ใช่ครับ
แล้วตรงนี้จะเป็นรายได้ของตัวคุณเองนะครับในการที่ว่าเอาฝีมือมาใช้เป็นรายได้ขึ้นมาถูกไหมฮะประมาณนั้น
ใช่ครับ ก็ด้วยการที่ว่าสำหรับบางท่านนะครับก็คือไม่สะดวกที่จะเปิดกระเป๋าตัวเอง
อืม
หรือว่าไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงก็จะมี
อืม
กลุ่มพวกผมเนี่ยครับที่เป็น NFT Manager
อ๋อครับผม
คอยไปให้คำปรึกษา ดูแลกระเป๋าตังค์ให้ไอ้กระเป๋า
อืมอืม
Crypto เนี่ยครับ
อืมครับผม
อะไรอย่างนี้หรือว่า คอยมาดูเรื่องการออกโปรโมทยังไงอย่างเงี้ยครับก็จะมีตัวผมเองแล้วก็คุณโน้ตที่เป็นคนจัดการตรงนี้ให้
อ๋อ อืม ก็เหมือนลักษณะเป็นเหมือนกับเคยเข้ามาปุ๊บครบวงจรเลยแหละตั้งแต่เริ่มต้นจนจบกระบวนการนะครับและตรงนั้น
ใช่ครับ
ทำให้ท่านได้เรียนรู้มากขึ้นและสามารถท่านแบบว่ามีเขาเรียกว่ามีความรู้ในเรื่องของการสร้างรายได้ส่วนหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ
และในส่วนของในงานนี้นอกจากนี้ในงานแล้วก็จะมีรูปแบบต่างๆให้พี่โน้ตนิดนึงจะมีการเสวนาพูดคุยด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็เดี๋ยวให้คุณโน้ตเป็นคนอธิบายตรงนี้แล้วกันครับ
อืม ครับผม
ครับเราจะมีแบ่งเป็น 3 วันครับตั้งแต่วันที่2ในวันพฤหัสนะครับจนถึงวันเสาร์ที่4ธันวาคมเนี่ยครับเราจะแบ่งเป็น 2 รอบช่วงเที่ยงกับช่วง4โมงเย็นครับ ในวันแรกเนี่ยคือวันพฤหัสตอนรอบเที่ยงนะครับจะเป็นศิลปินที่วาดภาพการ์ตูนผีเล่มระบาดนะครับหรือว่าป่าโต๊ดเดี๋ยวเชิญคุณหนึ่งอธิบายเรื่องป่าโต๊ดหน่อยนะครับ
อืม
อ๋อครับก็ป่าโต๊ะเนี่ยครับก็คือทางผมเองเป็นNFT Manager ให้ทางแกอยู่ผ่าน
ครับ
ก็ใช้ในนามชื่อร้านอากิโตช็อป
ครับ
ซึ่งตอนนี้คือก็มีรูปลงที่ OpenSea อยู่แล้ว
อืม
ครับประมาณ10ผลงาน10แล้วก็ในช่วงของงานที่เราจะจัดขึ้นเนี่ยก็จะมีซีรีส์ใหม่ที่เป็น หินซีรีส์สัตว์ในนิยาย ก็เดี๋ยวจะมีขึ้นแล้วก็เปิดขายในงานด้วยครับ
ซึ่งป่าโต๊ะก็คือมาออกรายการตอนช่วงหนึ่งนะครับซึ่งท่านที่ติดตามชมในส่วนของ Fortune นะครับ Live Streaming ของเราเนี่ยป่าโต๊ะเคยมานั่งที่นี่แล้วก็นำผลงานมาโชว์ในวันนั้นป่าโต๊ะจะนำผลงานนั้นมาโชว์ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ผมบอกอย่างนี้ผมลืมบอกไปว่าในส่วนของงานของเราเนี่ยจะจัดพื้นที่2พื้นที่นะครับวันที่2วันที่3 4เนี่ยเราจัดพื้นที่ตรงบริเวณชั้น1โถงหน้าลิฟต์นะครับซึ่งจะมีในส่วนของการเสวนาพูดคุยตรงนั้นด้วยแล้วก็มีในส่วนของผลงานของศิลปินโชว์ด้วยนะครับหลังจากนั้นนะครับก็คือ ตั้งแต่วันที่5จนถึงวันที่15เราจะมีนิทรรศการผลงานอยู่บริเวณลานชั้น2นะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมด้วยส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีในส่วนของรายละเอียดต่างๆอยู่ตลอดงานเลยนะครับตลอดทั้งงานทั้งวันเพราะฉะนั้นท่านที่มาเที่ยวชมในงานต้องแยกพื้นที่นิดนึงนะจะมีพื้นที่ชั้น1วันที่2
ใช่ครับ
3 4นะครับแล้วก็ชั้น2นะก็คือวันที่5ถึง15นะครับก็เดือนธันวาคมนะครับที่ศูนย์การค้าฟอร์จูนทาวน์ของเราก็มาเขาเรียกว่ามาได้ช่วงมาแต่ละช่วงได้เลยนะครับ
ใช่ครับ
ก็อย่างที่คุณโน้ตได้บอกว่าจะมีอยากไปมีศิลปินต่างๆมาพูดคุยเสวนาด้วยซึ่งเราจะมีตาราง
ครับ
ซึ่งสื่อของตอนนี้สื่อฟอร์จูนของเราได้เริ่มออกไปแล้วนะครับในเรื่องของว่าในงานของเราจะมีในแต่ละวันเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าศิลปินรับเชิญนะครับ
ใช่ครับ
ต่างๆเนี่ยมาพูดคุยในช่วงเวลาไหนบ้างนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดท่านผู้ชมมาช่วงจังหวะพอดีที่มาเสวนาหรือมาเที่ยวระบบชมงานก็ได้เห็นผลงานของศิลปินด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ครับ แต่คุณน็อตจะมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
มีครับในส่วนของวันแรกเนี่ยครับวันพฤหัสนะครับช่วงเย็นเนี่ยเราจะเป็นคุณหมูไตรพักครับ
ครับผม
เป็นศิลปินที่ก็วาดรูปแนวการ์ตูน comic อยู่แล้วแล้วก็
ครับ
มาทำ NFT ตั้งแต่ช่วงแรกเริ่มเลยครับเป็นที่รู้จักมากมาย
ครับ ครับ
คุณหมูไตรพักก็จะเอาผลงาน ชุดใหม่มาจัดแสดง ในงานนะครับแล้วก็งานที่เป็นตัวงาน traditional ที่จับต้องได้เนี่ยก็จะมาดูที่ชั้น 2 ได้ครับ
เพราะนั้นที่ว่าผลงานจับต้องได้เห็นแบบว่า เนาะเพราะว่าบางท่านนี่ที่ผมกำลังมุมมองว่าบางท่านที่ไม่เคยเห็นเลยเนี่ยผมก็เอานี้ผมครั้งแรกที่ NFT ครั้งแรกที่มาที่ผมได้เห็นผลงานเนี่ยผมรู้สึกมีความประทับใจนะเป็นศิลปะอีกรูปแบบหนึ่งอะที่มาจาก เขาเรียกว่าสดๆกันของศิลปินแต่ละท่านแต่ละท่านแต่ละท่านเนี่ย
ครับ
เนาะดูแบบมันมีมุมมองต่างๆซึ่งช่วงที่เราคุยเราจะมีในเรื่องของศิลปินหรือผลงานโชว์อยู่ที่ด้านหลังด้วยนะฮะก็สามารถชมกันได้อันนี้เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะฮะที่กำลังให้ชมกันอยู่
ครับ แล้วต่อมาในวันที่2ครับเป็นวันศุกร์เราจะมาเน้นเรื่องงานเกี่ยวกับ Metaverse ครับ
ครับ
ในงาน Metaverse เนี่ยผมก็นำผลงานของอาจารย์คามิลเลอร์ชัยประเสริฐนะครับเป็นผลงานชุดความว่างเปล่าซึ่งเมื่อมาที่นี่ครับเราก็จะมี ได้รับลิงก์สแกนเข้าไปครับเข้าไปดูในโลกของ
อ๋อ
Metaverse เลยเห็นงานของอาจารย์ซึ่งจริงๆจัดแสดงอยู่ที่เชียงใหม่แต่เราแปลงมาอยู่ในโลกของMetaverse
ครับ
NFT เนี่ยเข้ามาชมได้ที่นี่ครับ
อ๋อแค่สแกนปุ๊บผลงานขึ้นมาเลย
ใช่ครับ
สุดยอด
ส่วนเรื่องแขกรับเชิญที่จะมาพูดเนี่ยแบ่งเป็น2ช่วงเหมือนกันครับในช่วงเที่ยงเนี่ยจะเป็นคุณเคียวโกะอาเบะศิลปินชาวญี่ปุ่นนะครับ
ครับผม โอ้
ที่
ครับ
อยู่ในเมืองไทยมา 20 ปีทำผลงานมามากมายนะครับแล้วก็อาจจะเห็นชัดๆก็คือผลงานเคยอยู่บนรถไฟฟ้า BTS ด้วย นะครับ คุณเคียวโกะกับผมเราจะมาแนะนำถึงโปรเจกต์ White Canvas Thailand ที่จัดงานประกวดในช่วงเดือน ตุลาครับแล้วก็จัดแสดงในโลก
ครับ
Metaverse ที่ คือจริงๆแล้วว่าจัดแสดงงานเนี่ยใน Metaverse ก่อนที่พี่มาก็จะพูดถึงอีก เรียกว่าเราก็แบบมีงานสำคัญมาให้ชมที่นี่เลยครับ
โอ้โห ก็คือแบบมานี่อยากถึงงานเร็วๆเพราะว่าดูแล้วมันอยากดูอ่ะนะเพราะว่าอย่างที่บอกมีทั้งผลงานชาวต่างประเทศด้วยที่มาอยู่ไทยและคนไทยด้วยอันนี้มันคือความเล็กผมจะใช้คำสุดยอดก็ได้เนาะเพราะในส่วนของมาคนที่ไม่เคยเห็นได้เห็นนะเนาะ
ครับ ครับ ใช่ ครับ
หรือคนที่เป็นศิลปินอยู่แล้วอ่ะผมว่ามองโลกกว้างขึ้นมาอีกนะครับในการที่แสดงผลงานขึ้นมานะครับ
ใช่ครับ ใช่ ซึ่งก็จะมีในช่วงเย็นเนี่ยครับจะเป็นน้องแพนจินนิภาที่ทำผลงาน 2D Afterlife
ครับ
ที่ได้บอกเลยไงว่าน้องเขาแสดงงานในโลกความเป็นจริงอยู่แล้วพอมาแสดงในโลก Metaverse เนี่ยทำให้คนเห็นเนี่ยอย่างที่พี่ว่าครับว่ามาจากทั้งโลกเลยเข้ามาชมแบบคนรับชมกันเยอะมากเลยครับ
เนาะเนาะ
มันจะเป็นคอนเซปต์เกี่ยวกับว่าเราร่วมไว้อาลัยให้กับตัวละครที่เสียชีวิตในโลกอนิเมะครับซึ่งตรงนี้เราจะมาจัดแสดงอยู่ที่ Fortune Town ชั้น 2 ด้วยครับตั้งแต่วันที่ 2-15 เลยดังนั้นแฟนคลับโจโจ้หรือว่าแฟนคลับนารูโตะเนี่ยฮะแวะเยี่ยมมาวางดอกไม้
ตรงนี้ต้องมาอย่างนี้ต้องมา
ไว้อาลัยได้เลยครับ
ต้องนำดอกไม้มา
ใช่ครับใช่
ร่วมนิดนึงนะเป็นกุหลาบสีแดงนะ
ครับ
เขาเป็น
ใช่ไหม
ครับ
ครับขอบคุณ
ก็ อยากเป็นกุหลาบสีแดงสวยๆแล้วกันนะฮะมาร่วมกันมาร่วมงานด้วยนะครับแล้วก็ได้สร้างกิจกรรมนะครับในส่วนของตรงนี้ให้ด้วยนะครับยังมีอีกไหมฮะคุณโน้ต
ครับต่อมาก็คือในวันสุดท้ายนะครับในช่วงวันเสาร์เนี่ยในช่วงเที่ยงเนี่ยจะเป็นศิลปินที่ทำผลงานมาอย่างมากมายอยู่แล้วครับแต่เราจะก้าวเข้ามาในโลกของ
ครับ อืม
NFT ซึ่งก็มีดร.สิทธิธรรม
ครับ
กับอีกคนนึงก็คือ Goh-M ครับซึ่ง Goh-M ก็อยู่ตรงนี้แหละครับ
อืม ที่ในส่วนของศิลปิน Goh-M นี่ก็ มีเขาเรียกว่ามีผลงานด้วยอยากให้พูดถึงนิดนึงครับแล้ววันนั้นคุณ Goh-M ต้องมาด้วยใช่ไหม
อะไรนะครับ
มาด้วยใช่ไหมในงานเอามาอยู่แล้วใช่ไหม
ผม มาพูดแต่จริงๆผมก็มาแบบอาจจะมาแบบงงๆจริงๆผมก็คือเหมือนเป็นผู้ผลิตอ่ะก็วาดรูปอย่างเดียวใช่ไหม
อ๋อ
แต่ว่าในเรื่องของการตลาดแล้วก็โลกของศิลปะที่มันเปลี่ยนไปในยุคสมัยเนี้ยมันก็เป็นอะไรที่ผมก็ขอบคุณคุณโน้ตที่ชวนพี่ๆที่ชวนเพราะว่ามันก็เป็นอะไรที่ผมได้เรียนรู้เหมือนกันเหมือนออกจากถ้ำมาดูว่า
ครับผม อืม ครับครับครับ
เดี๋ยวนี้เขาไปกันถึงไหนแล้วการ ดูงานหรือแสดงงานศิลปะเนี่ยมันมีหลายมิติแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ Crypto อะไรผมก็ไม่รู้เรื่องเลยนะผมอาจจะต้อง
ครับ อืม อืม
มาเรียนรู้แล้วก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆพี่น้องศิลปินเนี่ยแหละมากันด้วยแล้วกันเพื่อนๆผมหรือคนที่ยังไม่มีความรู้
อืม
ผมว่ามาในงานนี้น่าจะได้อะไรกลับไปแบบเผื่อไปพัฒนาในงานตัวเองหรือในการ ส่งผลงานไปแสดงได้อีกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ในงานของที่เราจะจัดแสดงที่ชั้น 2 ของ Goh-M เนี่ยฮะจะมาในชุดซีรีส์ใหม่ครับคือชุดปลาทอง ซึ่งเราจะคุ้นเคยกับหมาแมวนะฮะแต่งานนี้คือเราได้เห็นปลาทองละ
อืม
จริงๆตัวผมเนี่ยถ้าคนไปหาข้อมูลน่ะน่าจะ
อันนี้ผลงานของคุณ Goh-M ด้วยอ่า
ล่าสุดเลยครับที่เป็นสีน้ำที่เป็นปลาทองแต่ว่าส่วนมากคนก็คิดว่าผมเป็น graffiti writer ก็คือผมพ่นกราฟฟิตี้มานะครับแล้วก็ทำ
อืม
acrylic paint ทำอะไรแต่ว่าสีน้ำเนี่ยจะเป็นอะไรที่ผมเพิ่งกลับมาทำ ช่วงไม่กี่เดือนนี้เองนะฮะเพราะ
อืม
ว่าแล้วก็อยากจะรู้ด้วยเหมือนกันว่า NFT เนี่ยมันสามารถเอางานสีน้ำไปได้หรือเปล่าอะไรเพราะปกติผมเท่าที่ผมรู้ NFT ก็จะเป็นงานกราฟิก
ใช่ใช่ครับ
เป็น illust เป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมก็เนี่ยไม่รู้อยากรู้เหมือนกันก็คงแบบ
อืม
คงจะได้มาหาข้อมูลในงานเนี่ย
ยินดีเลยครับ
ครับ
ก็อย่างที่บอกว่าอย่างศิลปินแม้กระทั่งคุณ Goh-M เนี่ยก็คือเป็นถือว่าเป็นศิลปินแล้วกันนะฮะก็ต้องไปเรียนรู้ที่ในงานเหมือนกันแหละพูดถึงนะแล้วก็ทำให้ต่อยอดไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นผมถึงอยากเชิญชวนว่านอกจากคุณที่เป็นศิลปินอยู่แล้วหรือคุณไม่มี
อืมครับ
คุณที่คิดว่าตัวเองเป็นศิลปินอยากให้มาในงานนี้ด้วยหรือคุณที่แบบมีฝีมือมีอะไรต่างๆมาปรึกษาพูดคุยกันได้นะครับทุกมุมมองเหมือนกับ Goh-M เนี่ยก็คือยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ใช่ครับ
ผมว่าแน่ใจว่าในวันงานคุณ Goh-M มาบ่อยๆก็ได้รู้แน่นอนนะครับเนาะจะเป็นในส่วนหนึ่งด้วยในของ
ได้
NFT ด้วยนะครับ
ครับ
นะครับ
แล้วก็ในช่วงเที่ยงนี้ก็จะมีอีกท่านหนึ่งฮะก็คือดร.สิทธิธรรมครับเป็นอาจารย์อยู่ที่ประสานมิตรนะครับแล้วก็ทำผลงานเกี่ยวกับภาพ
ครับ ครับ
abstract ซึ่งเราจะได้แนะนำอาจารย์ในการทำผลงานในรูปแบบ
อือฮึ
NFT เช่นกันครับ
อืม
ส่วนช่วงเสาร์เย็นครับจะเป็นศิลปินที่ประสบความสำเร็จในการทำ NFT อย่างมากเลยครับ
ครับ
เชิญมา2คนครับก็คือคุณ AnimaToey ที่เรารู้กันอย่างกันดีใน ศิลปินภาพสีน้ำ
ครับ
ที่เขาจะวาดรูปตัว character ที่ท่องเที่ยวในเมืองญี่ปุ่นเคยได้รับการสนับสนุนว่าไปส่งเสริมการท่องเที่ยวญี่ปุ่นครับเพราะว่าคนไทยรู้จักงานของเขาเยอะมากครับ
อืม อืม
ส่วนอีกคนนึงคือน้องปอนครับ
ครับ
น้องปอนก็ที่ผมแบบชื่นชอบก็คือเขาเคยประกวดรางวัลของ Cool Cat ด้วยนะครับแล้วก็ได้รับรางวัลได้ Cool Cat มาตัวหนึ่งซึ่ง Cool Cat ตอนนี้มูลค่านี่โอ้โหมหาศาลมากเลยครับ
อ๋อ มหาศาลอืม
น้องเขาก็จะมาเล่า AnimaToey กับพรน่ะเขาก็จะมาเล่าเรื่องกับการเข้ามาสู่ศิลปิน NFT ยังไงด้วย
อืม
ในวันเสาร์ตอนช่วงเย็นครับ
อืม ก็พูดง่ายๆมีทั้งศิลปินตัวอย่างซึ่งได้สูงสุดละมีสูงทั้งสูงสุดแล้วก็กำลังก้าวไปเป็นคลื่นลูกใหม่ไปเรื่อยๆนะครับแล้วผมกำลังเชื่อมั่นว่าท่านที่กำลังมาเนี่ยได้เห็นได้จะได้มุมมองของตัวเองว่าชอบศิลปินแนวไหน เป็นเขาเรียกว่าเป็นไอดอลเป็นตัวอย่างนะครับที่จะสร้างผลงานต่อๆไปผมกำลังอยากให้คนไทยของเราเนี่ยเข้าสู่ตรงตลาดโลกในส่วนของ NFT บ้างเยอะๆเลยผมว่านะศิลปินไทยผมว่ามันไม่ด้อยหรอกเพราะว่าผมว่าทุกคนมีฝีมืออยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่ามันมาโชว์กันหรือถ้าคิดว่าอยากมาโชว์เนี่ยมาโชว์ได้ไหมอย่างที่ผมบอกเน้นนะฮะมันต้องมาพูดคุยที่ในงานใช่ไหมพี่หนึ่งนะฮะ
ใช่ครับ ก็ความจริงคือในช่วงโควิดที่ผ่านมาครับก็ทำให้ศิลปินหลายๆท่านก็อาจจะประสบปัญหาแต่ว่าเท่าที่แต่บางท่านที่สามารถเข้ามาถึงโลกNFT
ครับ
หรือว่าพวก ใน Crypto ได้เนี่ยผมก็รู้สึกว่า ยังพอมีช่องทางในการนำเสนอผลงานตัวเองได้มากขึ้น
อืม
บางคน มีปัญหาเรื่องการตั้งกำแพงไว้นิดนึงอย่างเช่น <coughs> ไม่กล้าจะลงเพราะกลัวผลงานขายไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า ครับ
ก็อยากจะให้แบบ อาจจะต้องรู้สึกฝืนตัวเองนิดนึงในการที่ว่า
อืม
ต้องชนะตรงนี้นิดนึงว่ามันเป็นโลกใหม่จริง
ครับ
แล้วก็อยากจะถ้าเกิดไม่มีความยังไงมางานนี้อาจจะเพิ่มความมั่นใจตรงนี้เพิ่มได้มากขึ้น
อืม
ว่าต้องดูแลใจตัวเองยังไงอะไรอย่างเงี้ยในการที่จะต้องลงงานนี้
อืม อืม หรือบางท่านลองทำผลงานของตัวเองมาในงานให้ทางนี้ดูก็ได้เนาะ
ใช่ครับ
พูดถึงเนาะ
ทางผมเองก็จะช่วยดูแล หรือว่าให้คำแนะนำได้ด้วยเหมือนกันก็จะมีทางคุณโน้ตก็ช่วยสามารถช่วยตรงนี้ได้ด้วยเหมือนกันครับ
อืม ถ้าผมในฐานะผมไม่ผมเป็นคนหนึ่งผมว่าผมมีฝีมือทำสักอย่างหนึ่งแต่เราไม่รู้ว่าในงานเนี่ยเขาจำกัดความว่าศิลปินอาร์ตเนี่ยมันมีอะไรบ้างพอบอกได้ไหมเผื่อเขามีผลงานแล้วลองมาโชว์ดูประมาณไหนบ้างครับ
โอเค ความจริงคือในโลกของNFT เนี่ยไม่ได้จำกัดอยู่แค่รูปเห็นทางนี้ก็จะเข้าใจส่วนคนส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าเป็นรูปอนิเมะรูปกราฟิกในคอมพิวเตอร์ความจริงไม่ใช่
ครับ อืม อืม
จะรูปวาดก็ทำได้เหมือนกันอย่างที่ทาง <coughs> Goh-M ก็เป็นคนจะเอารูปมาขึ้นขอโทษแล้วก็รูปถ่ายได้เหมือนกัน
อืม
รูปวิวรูป อาจจะเป็น เน็ตไอดอลเขาอยากจะขายเอารูปมาขายของตัวเอง
ครับ
ก็ทำเป็น NFT ได้เหมือนกัน
อืม
คือ ผมมองว่าตรงโลกนี้มันอิสระจริงๆครับ
ครับ
ก็ แม้แต่คลิปวิดีโอหรือ คลิปเพลง
อืม
หรือว่าอ่านเสียงเราก็สามารถเอามาบันทึกเป็นขายเป็น NFT ได้เหมือนกัน
อืม ก็พูดง่ายๆเป็นศิลปะนี่ก็คือค่อนข้างหลากหลายว่างั้นไม่ว่าจะเป็นในของภาพวาดอย่างที่พี่ดึงบอกเนี่ยเป็นเรื่องของรูปถ่ายที่จากฝีมือตัวเองนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของเสียงเพลงบทเพลงอะไรต่างๆแม้กระทั่งหนังสือที่ป่าโต๊ะที่เขาออกมาแล้วก็เป็นอะไรต่างๆนะฮะ
ใช่ครับ อีกสักพักหนึ่งอะครับเดี๋ยวมันจะมีเมตาเวิร์สในเมตาเวิร์สเนี่ย นึกสภาพมันเป็นโลกจำลองแต่ในโลกจำลองเนี่ยมันก็คือทุกอย่างเป็นดิจิตอลหมด
ครับ ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยคือไม่ว่าจะเป็นรูปภาพที่เป็นดิจิตอลที่เราซื้อกันอยู่
ครับ
หรือแม้แต่ตัว 3D อาจจะเป็น ตุ๊กตาหรืออะไรก็ตามแต่หรือมัสคอตที่ของเราเนี่ยสามารถเอาไปขายบนนั้นได้หมดเลย
ครับ อืม อืม
ก็ยังพยายามมองว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเมื่อถึงเวลาเดี๋ยวเรื่องพวกนี้มันจะไล่กลับมาจนกระทั่งเราต้องรู้ ถึงเราจะไม่อยากรู้มันก็ต้องรู้อยู่ดี
อืม ก็คือเราพูดง่ายๆเริ่มทยอยมาเรื่อยๆเริ่มทยอยมาเรื่อยๆทยอยมาเรื่อยๆ
ใช่แล้วครับ
เพราะฉะนั้นเราคุณไม่ต้องมามองว่าได้หรือไม่ได้มาไว้ก่อนดีกว่าผมว่ามุมมองอย่างนั้นนะว่าทุกอย่างที่คุณคิดว่าทำแล้วน่าจะเป็นศิลปะอย่างหนึ่งก็สามารถมาโพสต์ผลงานได้มันมีความหลากหลายมันคืออย่างที่ผมบอกศิลปะคือความ อิสระเนาะคนเป็นโลกกว้างที่คุณสามารถหยิบยกขึ้นมาทำเป็นศิลปะได้อะไรประมาณนั้น
ครับ
นะครับ
เดี๋ยวให้คุณ
มาทางพี่โน้ตพูดกล่าวอะไรอีกไหมฮะ
ได้ครับยังไงก็ในช่วงตั้งแต่วันที่2ถึง4นะครับก็มาพบกับพวกเราได้ครับเราจะมีกิจกรรมตั้งแต่รอบเที่ยงและรอบเย็นแล้วก็จะมาชมงานที่ชั้น2ได้ครับตั้งแต่วันที่2ถึง15เลยครับซึ่งผมจะนำผลงานของศิลปินมากมายหลายคนมาจัดแสดงที่นี่ครับ
แล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าภายในวันงานเนี่ยมันก็คือตอนเนี้ยการบ้านของเราพยายามทำให้ดีที่สุดอะพูดง่ายๆแล้วก็ทำให้แบบว่าคุณเข้ามาเนี่ยคุณมันเหมือนกับเข้ามาสู่โลก NFT เลยนะครับแล้วก็ จุดไหนยังไงเนี่ยสอบถามจะมีพี่หนึ่งอยู่งานตลอดงานนะครับแล้วก็มาพูดคุยได้นะพี่หนึ่งมีรายการไหมฮะ
ครับ เอาเป็นหลังจากที่จบงาน3วันนะครับก็2
ครับ
3 4นะครับวันที่5ถึง15เนี่ยทางผมก็จะอยู่ standby อยู่ที่ชั้น2เกิด
อืม
มีพวกเป็นถ้าจะเป็นแนว Crypto ก็อาจจะเป็นพวกอย่างเช่นถ้าเกิดคุณทำเกมอยู่ แล้วอยากจะให้เกมของคุณเนี่ยสามารถ มิ้นออกมาเป็น NFT ได้ด้วย
ครับ
ไม่ว่าเป็น item ในเกมหรือว่าจะเป็น
อืม
ค่าเงินในเกมเพื่อจะออกมาเป็น
ครับ
Crypto หรือจะเป็นอย่างอื่นอะไรที่เกี่ยวกับ Crypto มาปรึกษาได้เลยครับ
อืมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าในเรื่องของอะไรนะคำศัพท์รูปแบบยังไงเนี่ย ยังไม่รู้รายละเอียดอะไรกันมาที่นี่เลยนะครับเพราะว่าท่านมาแล้วคือมันคือเป็นส่วนหนึ่งอะท่านที่โชว์ผลงานแหละที่มีอยากให้เก็บไว้มาโชว์ผลงานเพื่อเป็นรายได้พูดง่ายๆนะครับเพื่อสู่ตลาดโลกนะครับ
อ๋อใช่ครับก็เป็นช่องทางในการหารายได้เพิ่มได้ของคุณได้ด้วยเพิ่มในช่วงภาวะเศรษฐกิจนี้ด้วย
ใช่ครับเพราะว่าก็จะมีศิลปินหลายๆท่านเริ่มมาเล่นผมก็เริ่มมุมมองว่าเห็นเคยตอนนี้มีกลุ่มนักศึกษารุ่นใหม่ต่างๆเริ่มเข้ามาด้วยแม้กระทั่งทางคุณ Goh-M ก็เป็นเด็กรุ่นใหม่ก็เริ่มเข้ามาเรื่อยนะครับก็รวมเขาเรียกว่าผสมผสานกันนะในส่วนของเขาเรียกว่าศิลปินเรากำลังเพิ่มมาเรื่อยๆผมกำลังมุมมองนะก็เลยอยากให้แบบภายในงานนี้ดูคึกคักขึ้นนะครับแล้วก็
ใช่ครับ
ยังไงก็อยากให้มากันนะครับเนาะ คุณโก้ยมีอะไรพูดไหมฮะ <laughs> รุ่นใหม่เด็กรุ่นใหม่เชิญชวนนิดนึง
ก็ผมมาวันที่เท่าไหร่นะ
วันเสาร์ที่ 4ครับ
เราสาว
วันเสาร์ที่4ก็ถ้าใครได้ดูสื่อนี้อยู่แล้ววันเสาร์ที่4มานะครับผมจะมีอะไรบางอย่างให้ด้วย
นี
จากส่วนตั่วเลยเป็นการเรียกคนนะครับเป็นงานศิลปะเล็กๆน้อยๆที่ผมทำอ่ะ
ครับ
ก็มาแล้วก็บอกว่าพี่วันนั้นพี่บอกว่าถ้าใครมาแล้วพี่จะให้ของขวัญนะ
ให้แคปหน้าจอไหมครับให้โชว์ผลงานให้โชว์หลักฐาน
ทำยังไงก็ได้นะครับให้เป็นหลักฐานว่าวันนี้ผมพูดไว้แล้วเดี๋ยววันนั้นผมจะเอา ของศิลปะเล็กๆน้อยๆที่ผมมามอบให้นะ
อ๋อ ครับ
ได้เลย
ไม่ให้น้อยหน้า
อันนี้
เริ่ม
<laughs> พูดแล้วเอาละ
ผมมีเหรียญสมเด็จอะแจกให้ด้วยอะ
โอ้โห เหรียญสมเด็จเลยเหรอ
เหรียญสมเด็จที่ให้ออกข่าวตอนนี้ที่เป็น NFT เดี๋ยวผมใครมาเดี๋ยวผมแจกถ้าคุณสมัครกระเป๋าในงานเสร็จแล้วอ่ะ
อ่า
เอาแล้วงานนี้
เดี๋ยว ผมส่งให้เลย
เออครับ
คุณโน้ตมีไหม
มันยังไม่มีครับ
คุณโน้ตไม่มีดูวันที่4ใช่ไหมครับเรียนเชิญนะครับก็
อันนี้บอกเลยเราไม่ได้เตรียมกันเนาะมาแบบสดๆกันเลยเนาะ
เดี๋ยวพี่ใช่เราก็ต้องมี
นำร่องเลยโกเอ็มโกเอ็มนำร่องก่อน
นำร่องเลยครับผมเดี๋ยวมีแต่เป็นงานศิลปะแต่ยังไม่บอกว่าเป็นอะไรเดี๋ยวมอบให้นะครับ
งานศิลปะนะ ฮะ ได้
ใครอยากได้เหรียญสมเด็จมาเลย
ดู
ครับมาในงานนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนท่านได้รู้จัก
ครับผม
NFT แล้วท่านได้รู้ระบบแล้วท่านได้เป็นอาจจะเป็นศิลปินก็ด้วยแล้วท่านอาจมีของที่ระลึก
เล็กๆน้อยๆกลับไปด้วยครับผมครับ
เล็กน้อยต่อไปโกเอ็มนี่อาจจะเป็น ทำรายได้สูงสุดใครจะไปรู้แล้วกว่าจะของได้ของมานะครับ
ครับ
ก็ได้นะครับก็เชิญชวนนะเด็กรุ่นใหม่หรือเยาวชนน้องๆหนูหรือจะเป็นรุ่นไหนก็ได้ทุกรุ่นทุกเพศทุกวัยเลยดีกว่าที่ว่าคิดว่าตัวเองมีไอเดียหรืออะไรต่างๆมาที่งานนี้แน่นอนนะครับในงานของNFT นะครับช่วงวันที่2ถึงวันที่15ธันวาคมนะครับ เน้นนะครับจัดเราจัด2พื้นที่นะครับ2 3 4เราจัดพื้นที่โถงหน้าลิฟต์ชั้น1นะครับ5ถึง15เราอยู่บริเวณที่ชั้น2นะครับลานกิจกรรมชั้น2นะครับแล้วก็มาเที่ยวศูนย์การค้าฟอร์จูนทาวน์ของเราแล้วนอกเหนือจากนั้นอยากให้มาเที่ยวด้วยว่าของเรามีเขาเรียกอันดับหนึ่งของเทคโนโลยีของด้าน IT ด้วยนะครับแล้วก็มีส่วนของโซนต่างๆมีอาหารอร่อยๆให้ทานด้วยนะครับแล้วก็อยากให้มาชมงานท่านที่ไม่เคยมาเดินที่ศูนย์การค้าฟอร์จูนทาวน์อยากให้มากันท่านที่มาผมบอกผมขออนุญาตนิดนึงให้การเดินทางแล้วกันนะฮะท่านที่บอกว่าการเดินทางมาศูนย์การค้าฟอร์จูนทาวน์เนี่ยสะดวกสบายมากโดยว่าเอาง่ายสุดก็คือมารถไฟฟ้าใต้ดินมาลงสถานีพระราม9นะครับมาลงสถานีพระราม9แล้วขึ้นมาจะเจอศูนย์การค้าฟอร์จูนทาวน์มองที่ป้ายว่าศูนย์การค้าฟอร์จูนทาวน์อยู่ไหนให้ท่านเลี้ยวไปปุ๊บจะเจอขึ้นจากสถานีปุ๊บจะเจอศูนย์การค้าฟอร์จูนทาวน์ของเราแล้วก็นอกจากนี้เราอยู่ในส่วนของถนนรัชดาภิเษกก็จะมี ไม่ว่าจะเป็นสายรถประจำทางรถตู้เรือวินต่างๆก็วิ่งบริการกันอันนี้การเดินทางสะดวกสบายมากนะครับอย่างที่ผมบอกว่ามาไม่ได้ก็ต่อรถไฟฟ้าใต้ดินมาที่สถานีพระราม9มาได้เลยนะครับมาเที่ยวในงานของเรานะครับอย่างที่ผมบอกว่า ตารางของเรานี้จะมีวันไหนยังไงเนี่ยก็จะมีของศิลปินต่างๆที่คุณหนึ่งคุณโน้ตได้กล่าวไว้นะครับว่าเดี๋ยวเราจะมีสื่อออกไปในส่วนของ Fortune Town ของเราด้วยแล้วก็ในเพจของ Fortune Town ของเราด้วยซึ่งอยากให้ติดตามชมกันไปนะครับนอกจากจะมีงานในของ NFT แล้วจะมีงานอื่นๆอีกมากมายทีเดียวในช่วงของตั้งแต่เดือนธันวาคมเป็นต้นไปนะครับอยากให้ชมติดตามกันไปเรื่อยๆเลยนะครับผมมีรายการแล้วเนาะช่วงนี้ผมต้องขอขอบคุณนะผู้ใหญ่ใจดีที่ทำให้กิจกรรมดีๆอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับขอขอบคุณนะครับ IT City ครับนะครับขอบคุณ A นะครับ ACA นะครับขอบคุณ Easy Mall นะครับขอบคุณสัญญาณดีๆ True 5G ด้วยนะครับแล้วต้องขอบคุณนะครับพี่หนึ่งพี่โน้ตแล้วก็คุณ
ขอบคุณครับ
Goh-M นะครับและพบกับพวกเราได้ในวันงานด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมมาเที่ยวงานของเรานะครับ
ขอบคุณครับ
NFT นะครับ 2-15 ธันวาคมนะครับนี้นะครับ แล้วช่วงนี้เราคงต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับพี่